ก็ไม่พ้นเรื่องสองเรื่องนี้ที่จะเป็นเรื่องหลัก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรื่อง112เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใครหยิบขึ้นมาเนี่ยแล้วมันดูดีอ่ะมันดูมีเป็นคนที่มีอุดมการณ์นะ
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะเอาไปพูดกับอะไรล่ะมวลชนของตัวเองได้อะไรแบบนี้ว่าตัวเองมีความจงรักอะไรแบบต่างๆเหล่านี้นะ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นประเด็นที่ จะต้องหยิบยกขึ้นมาเดี๋ยวคงอาจจะมีอีกก็ได้ <laughs> สำหรับพรรคการเมืองอื่นๆนะ
ค่ะ
ที่จะหยิบยกประเด็นนี้ ซึ่งอันนี้ก็ทางก้าวไกลเขาก็ชี้แจง
ค่ะ
อย่างชัดเจนนะอย่างที่คุณชัยธวัฒน์ชี้แจง
ครับ
อืม
ในกรณีนี้ว่าคือมันมีความเข้าใจผิดอยู่นิดหนึ่งไงว่า
ค่ะ
ไม่ใช่นิดอะเยอะพอสมควรว่าเขาเสนอเนี่ยให้แก้ไขแต่หลายคนเนี่ยบอกว่าไปยกเลิกอะไร
อืม
อืม
แบบนี้นะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือก็ต้องชี้แจงกันไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะเกิดความเข้าใจแต่ว่าไม่รู้ว่าจะสามารถเปลี่ยนใจคนเหล่านี้ได้หรือไม่
ครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าเอาเข้าจริงอ่ะมันก็เป็นกฎหมายอย่างที่เราคุยตอนต้นถ้ามีอะไรเสนอแก้ก็คุยกันในสภา
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็ถ้าไม่เห็นด้วยก็ไปว่ากันตอนวาระนั้น
อืม
ไม่น่าจะเอามาเป็นประเด็นในการที่จะ โหวตหรือไม่โหวตในตอนนี้นะครับ
ครับทำไมมาตรา112เมื่อสักครู่คุณชัยธวัฒน์ก็อ้างว่าในรอบ2ทศวรรษรอบ20ปีของการเมืองเนี่ยเราได้ยินเรื่องของสถาบันเรื่องของม.112ทำไมถึงเลือกหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาคุยฮะอาจารย์
ค่ะ
คือในช่วงคือในมันมีระยะหนึ่ง ที่ไม่มีการอะไรล่ะไม่มีการบังคับเหมือนกับไม่ดำเนินการคดี112 แต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยช่วง
ครับ
3-4 ปีหลังเนี่ย มีการดำเนินคดีเรื่องพวกนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วก็ มันก็ก่อให้เกิดผลกระทบแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีการนำเรื่องนี้เนี่ยไปเป็นอะไรล่ะเครื่องมือทางการเมือง
ครับ อืม
อืม
ในการที่จะไปกล่าวหาคนโน้นคนนี้เพราะว่าถ้าใครโดนคดีนี้นะ คุณเตรียมตัวไว้ได้เลย
ค่ะ
นะ ที่จะต้องเผชิญกับความยากลำบากนะ
อืม
สำหรับคดีนี้ทั้งในชีวิตส่วนตัวชีวิตการงานเนี่ย จะเจอหมดเลยถ้าใครโดนกล่าวหาในคดีนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
มันเป็น ข้อกล่าวหาที่ร้ายแรง
ครับ
ค่ะ
นะครับทีนี้เนี่ยก็ หลายคนเนี่ย ก็อาจจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นจริงแต่หลายคนไม่มีแต่ก็โดนไปด้วย
อืม
ถ้าหากว่าโดนคนเข้าใจผิดอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาแล้วก็ทำให้มีความคิดความอ่านว่า ต้องการที่จะแก้ไขที่จริงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมีพรรค อนาคตใหม่หรือว่าก้าวไกลสมัยย้อนกลับไปช่วงที่มีการต่อสู้กันใน การชุมนุมเหลืองแดง
ค่ะ
ครับ
มันก็เคยมีบางนักวิชาการบางส่วนเคยเสนอให้ยกเลิก
อืม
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 ม.112 ด้วยซ้ำไป
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพัฒนาการมา แล้วก็ท่านทางออกที่ดีที่สุดเนี่ย
อืม
คืออย่าพูดกันนอกสภา
ครับ
<laughs> แล้วก็อย่าพยายามใช้ มาตรานี้เนี่ยไปอะไรล่ะไปทำร้ายซึ่งกันและกันหรือว่าใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองก็เอามาพูดกันในสภา
ค่ะ
ครับ
มันน่าจะเป็นทางออกที่ดีในระบอบประชาธิปไตยนะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าสภาเนี่ยมันก็จะต้องเป็นที่ อะไรล่ะจัดการความขัดแย้งอย่างสันติพอมีอะไร เถียงกันจบ ก็ยกมือ
ครับ
อืม
เสียงข้างน้อยก็แพ้ไปก็อย่างที่ผมบอกอ่ะอย่างมาตรา112เนี่ยก้าวไกลเสนอเข้าสภา
ค่ะ อืม
เดี๋ยวก็เถียงกัน
อืม
ก็เถียงกันไปนะเถียงกันไปพอยกมือเดี๋ยวก็แพ้
ค่ะ
ครับอืม
<laughs> เราที่ดูแนวโน้มนะเพราะว่าไม่มีพรรคไหนเอาด้วยสักพักหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดตอนที่คุณพิธาลุกขึ้นมาใช้เวลาสั้นๆในการชี้แจงอาจารย์มองว่าที่คุณพิธาสามารถที่จะชี้แจงได้ค่อนข้างชัดไหมกับสิ่งที่มีการหยิบยกขึ้นมาอภิปรายโดยเฉพาะในประเด็น112ที่คุณธาดาเนี่ยอาจจะแตะไปถึงเรื่องของ ICC
อืม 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 อืม
อืม
ศาลอาญาระหว่างประเทศซะด้วยซ้ำ
อ๋อใช่ใช่คือ ICC เนี่ยก็เป็นความเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่า ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เข้าใจคิดว่าจะกระทบกับประมุขนะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ย ICC เนี่ย ในระบอบประชาธิปไตยอย่างที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอย่างที่คุณพิธาชี้แจงเนี่ยเขาก็เซ็นหมด
ค่ะ
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยประมุขของประเทศเนี่ยจะเข้าไม่เข้าไปเกี่ยวข้องใดๆกับทางการเมืองทรงอยู่ในตำแหน่งที่เป็นสักการะ
อืม
ค่ะ
ครับ
สูงสุดแล้วก็การดำเนินงานทุกอย่างต้องมี ผู้ลงนามสนองพระบรมราชโองการที่จะ
อืม
ครับ
ต้องเป็นผู้รับผิดชอบทางการเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ประเด็นในเรื่องของ ICC ที่มันเป็นประเด็นแรงๆก็อย่างเช่นการอะไร ฆ่า
ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
ล้างเผ่าพันธุ์อะไรแบบนี้
ครับ
มีอาชญากรสงคราม
อาชญากรรมต่อมนุษยชาติอะไรแบบนี้
อืม
อาชญากรรมต่อมนุษยชาติโดยหลัก
ซึ่ง ประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยเป็นประมุขเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่มีทางเกิดปรากฏการณ์แบบนี้แต่ถ้าประเทศที่เป็นมีประธานาธิบดีหรือเป็นผู้เผด็จการเนี่ยอาจจะ
ครับ
ๆค่ะ
โดนนะ
อืม
เพราะว่าเป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองแล้วก็สั่งการไป
อ๋อครับ
ค่ะ
อะไรแบบนี้